ตอนนี้นะคะแล้วก็จะทำขนมน้ำตาลเหมือนที่ TikTok เขาฮิตกันอยู่ เหมือนในซีรีส์ด้วย กลัวมันละกลัวมันแบบกลัวมันไม่สำเร็จ
Roykaew อยู่นิ่งๆก่อนลูก ปล่อยมันแล้วก็
โอเคทุกคนเริ่มละลายแล้วค่ะ ป๊าป๊าไฟแรงเกินไปเปล่า
นี่เบาสุดแล้ว เออ อ่ะ
ไม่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  ป๊าป๊าขอเบกกิ้งโซดาหน่อยค่ะ
เอาแค่ไหนลูก
นิดอันนี้เยอะเกินไป
เยอะไปเหรอ
อันนี้หนึ่งอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งเอาอีกนิดหนึ่ง
อ่ะ
โอเคมา
โอเคหนึ่งสองเอาลงเตาสิ จะกินได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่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  โอ้ป้าไม่น่าจะรอดหรือรอด น้ำตาลน้อยเกินไปหรือเปล่า
แล้วมันจะต้องเป็นยังไงต่อ
พยายามก่อน
แล้วจะต้องเป็นยังไงต่อล่ะคะ
โหอันนี้หนืดเกินไป หรือน้ำตาลต้องน้อยกว่านี้ ป๊าเติมเบกกิ้งค่ะ
อืม
โหป้าเยอะเกินไปเปล่า
ไปเข้าไป
ต้องให้มันโดนความร้อนไหม
ต้องให้โดนสิ อย่าแกว่งแรง
ป๊าป๊าช่วยแล้ว ต้องให้ป๊าป๊าช่วยแล้วอ่ะ
กลัวมันจะไม่รอดค่ะ
แล้วนี่มันงานของใครเนี่ย
งานของป๊าป๊า ป๊าป๊าช่วยหนู น้ำตาลเพิ่มไหม คือจะสำเร็จหรือเปล่าคะเนี่ยเลยแก้กลัวเสียแบบใจเสียเลยตอนตอนนั้นเห็นดูใน TikTok แบบว่า ง่ายมากแต่พอทำ
ไม่ได
ประมาณนี้ค่ะ
้
ป๊าป๊าไม่รอด อย่าหาอะไรมาวางหน่อยป๊า
เอาหม้อไงหม้อไปกดหม้อไปกดเอาเนี่ยเอาตะหลิวนี่กดเอาตะหลิวนี่กด
หม้อ เอาเอาหม้อไปก่อนก็ได้
เอาตะหลิวนี่กด
โอ้ยก้นหม้อแม่เสียหรือเปล่า
ไม่เสีย
ไม่ได้ยกขึ้นยกขึ้นเอานี่กด
อะไรอ่ะ
อะไร หาอะไรใกล้ตัวมาทำก่อน
แล้วยังไงต่อ
อืม
ป๊าป๊าติด
อืม เค็มอะไรไม่รู้
สรุปภารกิจไม่สำเร็จนะคะ แถมตะหลิวแม่ก็พังด้วย
ก็อร่อย
อะไรอร่อยวะเอาอะไรมาพูดอร่อย
ขม
ขมปีเลย
มัน